โอ้โหท่านผู้ชมครับ moment นี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับผม
อ่า ใจเย็นนะพี่ เอาปืนอะไรมา
บีบีบี
ไว้น้อง
น่าจะเรียนจากการทำงานมา
พระราชทานพระราชทานพระราชทานยังยังยังช่วยด้วย
ไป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 
ช่วยด้วย
ทำไมมันไม่เห็นมีใครโดนเลยวะเจ๊
ใส่ไปใส่
Enemy remaining.
คนบี
There's that. My ultimate is ready. Spike planted.
Let me entry. No one, no one.
One enemy remaining.
เฮ้ย heaven heaven heaven.
Spike down A. Spike. Last player standing.
Smoke, smoke.
One enemy remaining.
Main, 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 main.
Don't insult me. Still in sight. Spike planted.
Oh, T P together.
Cutting their vision. One enemy remaining. Last player standing.
สวยเพื่อน
Had your fun. My turn.
โอ้โห กูไม่เอาไปดูไงเฮียแม่ง
ช่วยมาเก็ตหน่อยได้ปะ ไว้
มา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 
มาเก็ตสองตัวเลยสองตัวเลย สวยดิสวยดิ
โอ้จะทั่วถึงครับผมไปต่อ อีกทีหนึ่ง
ตัวไม่เห็นเลย
โอ้ยอยู่นี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
One enemy remaining. Minus four. Blinding threat. Blinding. Last trap destroyed.
เฮ้
I have the vision.
เอ๊
มันหลุดป่าวะ
The means.
น่าจะหลุด
ฮะดูหลังด้วย ชับไปแม่งเลยไอ้ตีเลย
Found one.
ว่าไอ้สัตว์มึงนี่
Heal up, squad.
ไปนี่
Hawk out. Blinded.
เฮ้ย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 
หัวแตก
Hawk out. Last player standing. Like I never left. Headshot. That's three.
ทันแล้ว
One enemy remaining.
สวยรู้ว่า
Last player standing.
ว่าเกมขาดนะเนี่ย อ่านเกมขาดหรือเปล่าไอ้คิม
เฮ้ยซ้าย
อ๋อ
แกฮิวแกฮิวแก
Enough.
ไอ้เหี้ย
You had your fun. My turn. Enemy spotted. Hawk out. Blinded. Taken out.
One enemy remaining.
That's three. I think that's it. You had your fun. My turn.
One enemy remaining. Last player standing.
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
แตงตะแดงตะแดงตะแดงอินเดียแดง
เชิงเชิงคนละเวทบอกเลยคนละเวท
ประเวทครับ
น้ำหนักไง
เดินเดิน drop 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 วิ่งขวาไป
Last player standing.
โอ้ sorry.
เฮ้ยไอ้เหี้ย tic tac toe ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอเยอะ
โด นโดนมุมโหดอี
เอามีอันติซะด้วยถ้าเก็บสไปก็ได้เอาเดี๋ยวให้โอ๊ตเจาะเอาอันติเจาะเข้าไปก่อน
ล็อกล็อกนี่ให้หน่อยล็อกนี่ให้หน่อยนะมันจะออกมาโอ้ยเหี้ย
ซ้ายขวาเลย
Last player standing.
หลังหลังหลัง
One enemy remaining.
โดนดิ
นี่อยู่ซ้ายนี่ซ้าย
You know you know he's my brother you know
Back like I never left.
เอฟแปดสิบอยู่อาลี
แปดสิบบวกยี่สิบสาม
หนึ่งร้อยบาทครับโก
One enemy remaining.
กูขอจะเดิน
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ยเฮียนี่อยู่บี
เนี่ยปัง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 
มันทำมันทำเหี้ยอะไรอยู่
เก้าโมงเฮ้ยเดินทางไกลหรือเปล่า
I don't have smoke.
เดินทางแบบไปตอนแฮปโม
เออ
เดินทางไกลไหมเอ็นเรา
ผมเพื่อน
เอาปะวัดเลยปะ
จะยังไม่ไปนอนนะ
อาจจะยังไม่อาจจะยังไม่เล่นเกมนะ
อ๋ออาจจะอยากจะเล่นเกมนะ
เฮ้ยเล่นอย่างเดียว
หมดแล้วอ่ะอยู่ไหนวะ
ขับรถก่อนพี่เฮ้ยลิงลิงลิง
มีสองวันมีสองทูมีสอง
ทูทูทู